โจรเข้ามาเลยครับ ผมเลยแบบโอ้ตกใจมาก เจ้าโจรมันบุกเมือง บุกบ้านไปหมาจัดการ เอาละครับ ตอนนี้ 10 โมงเช้าเรียบร้อย ผมหลับนะครับไปประมาณ 12 ชั่วโมง และใช่ครับ เงินผม 941 ที โอ้ไม่ได้เข้ามานานมากดู <laughs> เกมกระตุกมาก โอ้โห 300 ทีตรงนี้ทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้ 100 ที โอ้โห เรียบร้อยเก็บปุ๊บ rebirth ได้ปั๊บ นี่ไง คือจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้นี่นะ ไม่ได้วิ่งมาเก็บเงินนะครับ น่าจะเป็น FC นะครับ ที่ผมเชื่อใจมากๆนะ ลากผมมาปิดบ้านนะครับ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ เพราะว่ากลัวผมจะโดนขโมยใช่ไหมแบบบางทีตื่นมาตอนตี 4ตี 5นะครับ ก็แบบมายืนข้างๆผมนะครับ ช่วยผมปิดบ้านแท้แดงแบบนี้ <laughs> น่ารักมากนะครับ แล้วก็พาผมไปเก็บเงิน จากเมื่อคืนนะครับ 300 ทีทุกคน โอ้โห น้องโถส้วมรวมมิตรตัวนี้นะครับ รา secret Combination และก็เจ้าลูกของ SCP 67 นะครับ โอ้โหทำเงินโหดมากๆ <laughs> เนี่ย ตัวอื่นคือ1ที ผมถามจริงเมื่อไหร่จะเก็บได้1,000 ที น่าจะชาติหน้า แต่นี่ครับ พี่ใหญ่นี่คือ 300 เลยนะ <laughs> ทำเงินโหดมากทุกคนนะครับ โอ้โอ้กระตุก เปิดคอมไม่นานเกินอ่ะเราเก็บเงินหน่อยสิตุ้งติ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 ้งไม่มีเสียงเงินให้ฟัง <laughs> เป็นแอปจำลองนะครับ ติ้ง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 โอ้โห1 QA ครับ 1.49 QA ครับเลยมาครึ่งหนึ่งเลยอะ <laughs> เลยมาครึ่งหนึ่งเลยอะโอ้โหอย่างไวไวมากๆอะข้างบนเก็บหน่อยไหมข้างบนโอ้โอ้กระตุกกระตักโอ้เดี๋ยวเราเข้าไปในโครมกันนะครับอันนี้คือแอปจำลองนะทุกคนนะมันก็เลยแบบกระตุกกระตุกแบบนี้นะครับลองเก็บไม่หมดโอ้โหเกือบ2คิวอะ <laughs> เกือบ2คิวเกือบ2 QA อะทุกคนโอ้โห ตัวโหดมากๆเนี่ยใช้ได้ครับทุกคนเงินผมแบบ <laughs> 1 ล้านบีครับตอนนี้โอ้โหอย่างรวย <laughs> ค้างกระตุกก่อน rebirth เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในเกมเดี๋ยวผมเก็บตัวละครก่อนดีกว่าเอาตัวละครทั้งหมดนะครับไปเก็บเพราะว่าถ้า rebirth เนี่ยก็คือ ตัวหายทั้งบ้านนะอย่ากดผิดเด็ดขาดโอ้อะไรดิโอ้ <laughs> ทำไมแอปจำลองเป็นอย่างนี้ซูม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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซูมมาครับโอเคงั้นเอาตัวมาย้ายแป๊บหนึ่งก่อนที่จะ rebirth และใช่ครับ Attack Dog นี่อะไรเนี่ย <laughs> อะไรคือ Attack Dog หมาโจมตีเหรออ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว rebirth เสร็จใช่ไหมเราก็จะไม่มีตัวละครเลยนะครับสักตัวหนึ่งเอาหมา Attack ตัวนี้ไปขโมยของบ้านคนอื่นดีกว่า <laughs> ลองดูนะครับความสามารถจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับ rebirth สุดท้าย rebirth ที่ 16 นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างยากเลยนะครับโอเคสักครู่หนึ่งนะครับย้ายตัวละครแป๊บอ่ะก่อนจะไปก็ร้าน iucc Shop แล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกเกมมีหมด 99 คืน Grow a Garden Fish Bio Zoo นะครับมีหมดเลยนะครับผมลงของไปเยอะมากๆนะครับ Plants vs Brainrot ก็มีนะครับเยอะมากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าของเป็นสีเทาคือของหมดนะครับเอาเข้าไม่ค่อยทันเจอกันในรหัสสำรองครับโอเคมาแล้วครับในโครมก็ยังกระตุกอยู่นะเล็กๆนะครับ <laughs> ผมว่าผมต้องรีเครื่องนะครับโอเคย้ายตัวละครก่อนเดี๋ยวค่อยรีเครื่องนะครับ
La Secret Combinazione.
Ra Secret Combination นะครับ
Los 6 7.
Los 6 7 และก็ตัวที่เก่งที่สุดอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ FC ให้มาตัวนี้ <laughs> อย่างโหดอะทุกคนดูโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะ FC เรา
Mariachi Corazoni.
โอ้แต่ว่าบ้านเรนโบว์เราก็ สวยดีเหมือนกันนะตอนนี้เราเนี่ยใช้ตัวนะครับ145 ตัวนะทุกคนนะอันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งก็คือ <laughs> ผมดวงดีมากอะ่ะผมรับมาพอดีเป๊ะเลยนะครับคือผมเก็บได้145 ตัวพอดีเป๊ะนะครับใช่ถ้าอัปเดตหน้าเนี่ยถ้ามันเพิ่มปริมาณเนี่ยก็คือบ้านเรนโบว์โดนยึดนะ <laughs> นะครับก็ต้องเพิ่มกันต่อไปย้ายตัวต่อเจ้าพริกตัวนี้ก็เก่ง
Chilling Chili.
<laughs> ตัวนี้เก่งมากนี่น่ะชิริงชิริครับโอ้โหตัวอย่างโกง FC น่ารักมากๆไปทุกคนเร่งเวลาเลยครับ อ่ะเรียบร้อยแดงครบบ้านหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกประมาณ10ตัวได้นะเดี๋ยวเก็บให้หมดนะครับ FC ให้มาต้องเก็บเป็นอย่างดีโอเคหลันนี้ไปครับโอเคไปต่อ อาเขตซาฮูหรือโอเคครบแล้วครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะครับบ้านเรนโบว์ของเราเดี๋ยวจะ rebirth นะครับตัวที่เอาไปต่อไม่ได้เนี่ยตัวนี้นะครับ ชิป ปี้
Coco Fanto Elefanto.
อุ้ยอะไรมา <laughs> ตกใจได้ยิน elephant นึกว่า OG แอบใจวันๆทริปปี้ทรอปปี้ทรัปป้าทริปป้านะครับ เจ้าตัว mythical ตัวนี้แล้วก็ดุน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 มาดินดินดุนนะครับหาไม่ยากหาไม่ยากเนาะก็ rebirth ไปนะอ่ะ พร้อมแล้วเนาะ bye bye rainbow สู่บ้านที่ดีกว่าแต่ว่า rainbow ไม่น่าหายเนาะอ้าวใช้โลสตาลาเลลิโตสด้วยนี่หว่าลืม <laughs> โลสตาลาเลลิโตสโลสออคาราโตสไม่ใช่ตัวนี้สินะไม่มีเหรอโอ้โหโถบ้านหลังนี้ไม่มีครับมีน้องวัวแทนบ้านหลังนี้ก็ไม่มีบ้านน้องแยมอ้าวโทษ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 ผลักล้มเลยไม่มีเหมือนกัน อันนี้โล่งเตียนเชียวหลังนี้มีไหม ไม่มีอ่ะรหัสที่6หรือ7และไม่มีครับหลังนี้ลืมแล้วนะว่าตัวเองมีไหมโอเคไปหาซื้อดีกว่าอ๋อแล้วถ้าจะซื้อก็มาครับร้าน iuccc Shop อันนี้คือไม่ได้จะโฆษณานะครับแต่ว่ามังกรนะครับบ้านอะไรงี้มีแทนนะโอเค99คืนมีของไหมดูซิ99คืนรับของมาเพิ่มนะครับไก่ 1,000 จิมนะครับมีแค่6ชิ้นและเมื่อวานหมดนะครับก็เลยเอาเข้ามาโอเคงั้นคงต้องไปหาเพิ่มครับ
Piccione macchina.
ตัวอะไรมาเดี๋ยวทำไมชื่อไม่คุ้นเลยเมื่อกี้ <laughs> อ๋อเจ้าตัว นกพิราบ brainrot นี่เองโถก็ว่าอยู่ชื่อไม่คุ้น
Piccione macchina.
ปิโชนิมากิน่าครับนกพิราบตำรวจนั่นเอง อันตรายมากโอเคผมเจอแล้วครับคนที่จะมาซื้อขายผมเดี๋ยวผมไปเอาน้องก่อนอุ้ยมาแล้วมาครับรับของหน่อยโอ้โห บ้านเขามีอะไรบ้างเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยหยิบปุ๊บเตะออกได้เลยที่ผมเคยโดนนะทุกคนอันตรายมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อขายอะไรนะครับร้าน iucc Shop ล้อเล่นล้อเล่นต้องมีกลางนะครับอันนี้ผมซื้อตรงแต่ว่าเราไม่เกรียนอยู่แล้วนะครับเราเอาเจ้าตัวเล็กตัวนี้แน่แต่ว่าห้ามเข้าเซิร์ฟคนอื่นนะน้องบ่าว คนนี้ใช่ไหมครับใช่แล้วใช่แล้วน่ารักมาก <laughs> น่าเอ็นดูมากนะครับเพราะฉะนั้นสังคมนี้เราจะต้องทำให้สังคมนี้เขาดีขึ้นนะทุกคนนะห้ามเกรียนกันนะครับแต่ว่าก็นะโลกช่างโหดร้าย <laughs> กระมังก็เคยโดนขโมยไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ ผมจะเป็นคนดีที่สุด แต่คนอื่นมักจะขโมยของผมเศร้ามาก <laughs> ไม่เป็นไรเราทำดีได้ดีเฮ้ยผมแถมให้เอาไหม <laughs> น่ารักมากทุกคนอันนี้คือผมไม่แฝงตัวนะครับใน Steal a Brainrot นะไม่ได้เปิดหน้าเปิดตัวนะครับเขาไม่ได้รู้จักดูอันนี้คือจิตใจดีแบบไม่ใช่ FC นะครับแต่ว่าเป็นจิตใจดีของแท้เลย <laughs> งั้นอะ มาเอาตัวของผมดีกว่าอ้าวเขาออกไปแล้วโธ่ โอ้น่ารักมากครับสังคมเกมนี้น่ารักมากยกเว้นบางคนนะครับที่จ้องจะเกรียนคนอื่นไม่ดีเลยนะอย่าทำกันนะโอเคไปทุกคนไป rebirth กันครับมาครับผมมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> เจ้าหมากระแทก <laughs> rebirth ปุ๊บจะได้หมา summon ออกมา summon นะครับ <laughs> โปเกมอนนั่นเองไปละเจ้าหมาฉันเลือกนายเจ้าหมาฉันเลือกนายยังก่อนยังก่อน ผมไม่มีตัวอะไรที่ต้องค้างคาเนาะลาก่อนบ้านเรนโบว์คุง ไปทุกคน1วันเต็มๆกับเงินอีกหลายบาทเพื่อ rebirth นี้ไป1 2 3โอ้ <laughs> rebirth max แล้วครับเต็มเรียบร้อยบ้านเรานะครับก็จะเพิ่มช่องขึ้นมานิดนึงนะครับนี่มี2ช่องตรงนี้แต่ว่าปกติแล้วก็ใช้ไม่ครบอยู่ดีนะครับบ้านผมเนี่ยผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น <laughs> ที่ได้ว่าไม่ได้เติมโหดขนาดนั้นถึงจะเติมโหดก็โดนเกลียนไปก็เศร้ามากๆเอาล่ะช่างมันนะครับเรื่องความเศร้าไปหาเจ้าหมาดีกว่า พ่อค้าครับอ้าวผิดร้านโทษโทษโทษพ่อค้าครับผมมาซื้อหมาครับพอดีว่าผมอยากได้หมามากเลย
CBDBD ดอมดอมเย่
อ้าว
เย่
Attack Dog นะครับ
CBDBD.
Unleash your attack dog นะครับ to defend your from enemy อ๋อ หมาป้องกันบ้านเอาดีๆ เป็นไงซื้อแล้ว นี่หมา <laughs> หมาป้องกันบ้านวัด ลองดูแอบขโมยแอบขโมย ขอโทษทีนะขอแอบขโมย ว้าเหนือ วัด <laughs> มันเก่งกี่โมงเนี่ยแป๊บหนึ่งสมมุติว่านี่คือมีตัวในบ้านผม เขตจำลองและนี่คือโจรเจ้าโจรถั่วเขียวน้อยเอาละน้องโจรถั่วเขียวน้อยเป็นโจรและผมมีหมาเฝ้าบ้านด้วย วุบแต่ว่าเจ้าโจรนี้คิดไม่ดีคิดร้ายมากๆโจรบอกเลยว่าโจรคิดร้ายที่สุดเลย เอาละ เจ้าหมา เจ้าหมา อ่ะโอเคบ้านผมโดนขโมยหมาเอ๋ยนี่แกเก่งตรงไหนเนี่ยเจ้าหมาน้อยเมื่อกี้สงสัยผมอาจจะปล่อยเร็วเกินไปหน่อยนะครับอ่ะสมมุติอันนี้คือบ้านของผมอีกรอบหนึ่งเจ้าหมาป้องกันให้ดีโจรเข้ามาเลยครับผมเลยแบบโอ้ตกใจมาก เจ้าโจรมันบุกเมืองบุกบ้านไปหมาจัดการ อันนี้กัดเขาหรือเล่นครับเนี่ย <laughs> มัน ง่ายผมวิ่งหนีได้ด้วยซ้ำ มันก็คุ้ม เอาละคุ้มค่ากี่โมงสมมุติ <laughs> เอ้ย โดนขโมยเรียบร้อยแบบจังหวะโดนขโมยเลยปล่อยหมาไปเงยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้ได้โอ้ไม่แย่ทุกคนแต่ก็ไม่ได้ดีนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยใช้ได้เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ถ้าสมมุติมันอยู่ได้ตลอดเวลาเนี่ยเจ้าหมาเนี่ยโอ้โหขี้โกงอ่ะถ้าผมจะขโมยบ้านเพื่อนใช่ไหมแล้วผมปล่อยหมาไว้แป๊บเดียวก็หายไปแล้วอ่ะ จีราฟมาจีราฟ facility ครับสมมุติมีคนจ้องจ้องมองมองผมตกใจมากนี่จะมาขโมยบ้านเราปล่อยหมาไปปุ๊บ ไอ้เจ้าตัวนี้มาขโมยจริง แล้วก็ขโมยไปครับ แต่หมาผมเก่งมากๆนี่เอ้ยได้อยู่ หล่อ <laughs> แล้วถ้าสมมติผมไม่ได้อยู่ที่บ้านล่ะ หมา เก่งกี่โมงนี่ <laughs> ผมว่า Rebirth 16เนี่ยมันควรจะตั้งหมาแบบที่บ้านได้เลยอ่ะโอ้โถ คือกัดก็ไม่ค่อยจะโดนด้วยนะถ้าสมมติผมตั้งหมาไว้ตรงนี้ แล้วไอ้บักนี่ฉลาดมากทุกคนบักนี่ฉลาดมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยดมกลิ่นได้โอ้ยังจับผมได้เหรอโอ้โอ้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยโอ้ยไม่แย่ไม่แย่ถ้าผมขโมยแล้ว ผมตกใจมากๆเดี๋ยวปล่อยหมารอแป๊บหนึ่งเอาล่ะหมามีคนขโมย วิ่ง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 กระโดดกระโดดดึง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 ไปละ brainrot ผมตัวหนึ่งไปละไป พอเลิก ง่ายกว่าเยอะ <laughs> ผมว่าวิธีใช้ประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยปล่อยหมาใส่เพื่อนดีกว่าอ่ะไปหมา ขึ้นบนไดไม่ได้อีกทีนี้ปัญหาระดับโลกน่าจะมืดเลยชิบะ เอามาชิบะ เอาขึ้นบันไดเป็นแล้วเอา นี่ใช้ได้อยู่ ไปนอนไป <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับนึกว่าจะว้าวกว่านี้นึกว่าจะแบบเฝ้าบ้านหลายๆตัว summon มาเยอะๆโอ้ <laughs> ไม่คุ้มค่าเลยอ่ะแต่ว่าก็ rebirth มาแล้วเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> เก่งกี่โมงเนี่ย